สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จากแผนที่อากาศและภาพถ่ายดาวเทียมวันนี้ค่ะ เราจะพบว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนค่ะ แผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน ภาคใต้ตอนบน และทะเลจีนใต้ ซึ่งลักษณะเช่นนี้นะคะ จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นลงกับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังค่อนข้างแรง ในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศมาเลเซีย โดยมีแนวโน้มจะเคลื่อนลงสู่ทะเลอันดามันตอนล่างทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ค่ะ ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม รวมทั้งระวังอันตรายจากคลื่นซัดฝั่งไว้ด้วยค่ะ พยากรณ์ฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากแบบจำลองพบว่าวันนี้ภาคเหนือยังคงมีฝนเล็กน้อย และจะลดลงในวันพรุ่งนี้ ส่วนภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ส่วนมากทางตอนกลางและทางตอนล่างของภาค ทั้งวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนค่ะ พยากรณ์อุณหภูมิผิวพื้นวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ พฤศจิกายน เนื่องจากในช่วงนี้ความกดอากาศสูงยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้มีอากาศหนาวเย็นลง และอุณหภูมิจะลดลงได้อีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย อ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นมา คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไป คลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่อง ฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ คลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง และอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบน ฉบับที่ หก มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังค่อนข้างแรง ในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณชายฝั่งตะวันออกของประเทศมาเลเซีย จะเคลื่อนผ่านประเทศมาเลเซียลงสู่ทะเลอันดามันตอนล่าง ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มไว้ด้วย ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้น โดยอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันดังกล่าว และขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่างระวังอันตรายจากคลื่นซัดฝั่งไว้ด้วย สำหรับบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง โดยประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลง รวมถึงให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศแห้งและลมแรง พยากรณ์อากาศรายภาคตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาของวันนี้จนถึง สิบสองนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งทางตอนบนของภาค อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคกลาง มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ทางตอนบนของภาค โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอ็ม ดี ดอท จีโอ ดอท ที เอช สำหรับจังหวัดต่างๆ สามารถสอบถามได้ที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาค ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ วันนี้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นลง ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลง รวมถึงให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เนื่องจากสภาพอากาศแห้งและลมแรงไว้ด้วยนะคะ ภาคใต้ตอนล่างระวังน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ สามสิบ นี้ค่ะ ขอฝากความห่วงใยไปจนถึงพี่น้องชาวใต้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ